เอามา100 ใบเหรอ
ตรงนี้20ใบค่ะ ไม่ถึงค่ะ
ตั้งแต่เกิดมา70 ปีเพิ่งเห็น ก๋วยเตี๋ยว มองผ่านอุ้ยก๋วยเตี๋ยวอย่างนู่น
ค่ะ
เลยธ.ก.ส.ไปได้ถอยไปเลย400 บาทครับ
400 ค่ะ
ใบละ 400
ครับ
ค่ะ
ซื้อมากี่ใบฮะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่20ใบนะคะ
แล้วพวกนี้แล้วฮะเนี่ย
พวกนี้มี ใบนี้70นะคะ เรือน้อย70แล้วก็มี50ค่ะ รวมๆแล้วก็อยู่
ถ่ายเธอด้วย ไม่เคยกินตั้งแต่เกิดมา
อันนี้เท่าไหร่นะ
40ค่ะ
อ๋อ40 บาทเนาะ
เห็นน้องเด็กเสิร์ฟเขาบอกหนูยกจนกล้ามขึ้นเลย ต้องระมัดระวังเลย
ทำไมถึงใช้ถ้วยแบบนี้ฮะ
อ๋อมันใหญ่แล้วก็สวยดูดีสะอาดสะอ้านล้างง่าย เหมือนว่ามัน เป็นบรรยากาศนะคะ สวยนะ ดูดีอร่อย
เหมือนเรือ
<laughs> ทำให้อร่อยดี
ต้องการดึงดูดลูกค้า
ค่ะ คือเรียกลูกค้าด้วยนะคะ
ครับมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็ มีแต่หมูนะคะ ตรงนี้คือจุดตรงนี้มีแต่หมูแล้วก็ มีก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียว แล้วก็มีเพิ่มด้วยข้าวขาหมูอร่อยค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเริ่มจาก30 35 40นะคะ จัมโบ้นี่คือ40คือถ้วยใหญ่นี่แหละค่ะ
อ๋อครับเคยเห็นแบบนี้มาก่อนไหมครับพี่ครับ
ที่ปรึกษาวัดป่าพิมลมังคลาราม
ไม่
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
อ่า
มาชิมที่นี่มาทานที่นี่บ่อยไหมครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหม
ฮะพอดีเพิ่งมาจาก
มหาพิมล
จากสุโขทัย
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับมาเจอแบบนี้ครับ
ก็ แปลกใหม่ดีฮะเพราะว่าชามก็ไม่เคยเจอ <laughs> แล้วผักเขาก็ค่อนข้างครบถ้วน
ผักสดมากนะ
ให้มาเยอะฮะ
เตี๋ยวใหญ่นะ สะอาด สะอาด อร่อย
ชามใหญ่ไหม
ชามใหญ่ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเห็นชามเรือใหญ่ที่สุด